อ่าวันนี้มาร่วมงานคู่กัน
หลังจากที่ไม่ได้เจอแฟน
ครับ
ก็รู้สึกดีครับผม แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้าง เป็นทางการพอสมควร
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าผมมาทำตัวไม่ถูก
<laughs>
ใช่เกรงๆเพราะว่าแบบต้องเราต้องประกอบคำให้สวยกว่าเขาอะครับผมเพราะเขาพูดก่อนไง
วาย อืม
เดี๋ยวเราดู drop ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆเขินมาต้องมานั่งเล่าชีวิตตัวเองนะ
ไม่ได้
เออ
เออเพราะก่อนหน้านี้ออกงานก็อีเวนต์ก็สดใสแต่นี่คือต้องมานั่งเล่าชีวิตความยากลำบาก
ไม่เขินนะ
ไม่เขินนะเพราะว่าก็ก็เป็นประวัติของเราเป็นชีวิตเราเนาะว่าเราผ่านอะไรมาแล้วก็
ใช่ครับผม
อยากให้ทุกคนอย่างน้อยๆฟังไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำตามอะไรเงี้ยมันเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการใช้ชีวิตนะฮะ
อืม ครับผม อืม
อืมแล้วพอหลังจากนี้มันจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อไปเพราะว่าในเมื่อมันเข้าได้เข้ามาทำงานในอาชีพนี้แล้วแต่ละคนมองยังไงบ้าง
มองไหมมอง มองอนาคต
ก็สู้ต่อไปครับ พยายามต่อไป พัฒนาตัวเองต่อไปครับผม แล้วก็พยายามที่จะทำทำผลงานออกมาให้มันดีอะครับผม
อืม
ใช่ครับ
อืม
น้องมีนว่าไงฮะ
ครับก็อ่ะถามอะไรนะโทษที
น้องยินมอง
อ่าอนาคตวางอนาคตหน่อย
อนาคตยังไง
อ๋ออนาคตก็ก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะเนาะเราก็เชื่อว่าเราก็ยังพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลอะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยอยู่ติดตามความสามารถที่พัฒนาขึ้นไปของเราเรื่อยๆแล้วกันฮะ
อืม
ก็นั่นแหละฮะอยากเป็นนักแสดงที่ดีต่อไปเรื่อย
ตลอดเส้นทางที่มันแบบผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทรงจำอะไรบ้างอะ
ๆอื้อหือ
ที่ทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบเออแบบวงการนี้มันแบบน่าอยู่สำหรับเรา
เจอเพื่อนร่วมงานดีครับ
ยากยากเราประทับใจอะไร
ยากมาก
ยากไปหรอยากไปหรอ
เราประทับใจอะไรในการทำงานในวงการละอ่า
เออ
เออ
ก็
เดี๋ยวเราแปล
เพื่อนร่วมงาน
ซับ
เออ
ก็ทุกๆคนที่เราเจออะครับทุกทุกอย่างมันใหม่สำหรับเราอยู่แล้วอะครับ
ครับ อืม
การทำงานทีมงานเพื่อนร่วมงานแฟนคลับครับผมมันคืออะไรที่ดีมาก
ครับ ครับแต่ก็อย่างอย่างที่บอกนะถ้าพูดถึงความทรงจำสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบยังอยู่ในวงการถึงทุกวันเนี้ยก็เพื่อนร่วมงานก็เป็นหนึ่งอย่างนะ
อืม
ช่วงแรกๆที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเอาจริงๆค่าตัวมันไม่ได้เยอะเลยอ่ะค่าตัวมันน้อยมากแล้วก็เล่นถ่ายสามสี่เดือนได้เงินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เราได้ไปอยู่ที่กองอ่ะเหมือนการที่เราได้ไปเจอเพื่อนไปแบบไปเล่นกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่ช่วยกันดึงดึงผลักดันกันขึ้นมาจนถึงทุกวันเนี้ยครับแล้วทุกทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไป เติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วสุดท้ายพอวันหนึ่งที่มันกลับมาเจอกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนการแบบรวมรวมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันดีอีกเรื่องหนึ่งในวงการบันเทิงนะสุดท้ายวงการบันเทิงมันแคบอ่ะทุกคนมันก็
รู้จักกันหมด
รู้จักกันแล้วก็เคยผ่านตาเคยร่วมงานกันมาหมดอะฮะอืม
ครับผม
รวมถึงแฟ
ใช่ใช่รวมถึงแฟนๆก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีอยู่แล้วแหละเพราะว่า โอ้โหมันไม่มีไม่มีใครคนไหนที่จะมีโอกาสได้เห็นภาพที่แบบเรายืนอยู่แล้วมีคนมาล้อมเรามีคนมา
ให้กำลังใจ
คุยกับเราให้กำลังใจเราเนี่ยมีคนมาสัมภาษณ์เราขนาดเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่ที่ดีมากๆในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะครับ
อย่างวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าแฟนๆก็ยังยังอยู่ในเรือของเรายังล่องไปพร้อมกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเขายัง
เหนียวแน่น
ไปกับพร้อมมีกับแฟน
ก็รู้สึกดีใจครับผม เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีผลงานที่แบบเป็นคู่ ที่แบบเป็นการแสดงอะ อือ ก็กี่ปีแล้วนะ ก็ปี
สัก
ป ปีสอง ปีแล้ว
สองปีได้แล้ว
แต่เขาก็ยังอยู่กับเราคอยซัปพอร์ตทุก ๆ ทางเดินที่ เราเลือกที่จะเดินครับผม
ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผมก็ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ ครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับผมก็ อยู่ด้วยกันมาจนผมเริ่มผมหงอกขึ้นนิดหน่อยแล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่นก็ก็ดีใจนะ
เราต้องกบนะ
ก็ไม่รู้อ่ะคนคนมันดีมากๆที่แฟนแฟนคลับคนหนึ่งแบบรักเราชอบเราแล้วก็ติดตามเรามานานขนาดเนี้ยผ่านวัน ต่างๆทั้งแบบดีไม่ดีอะไรมาด้วยกันก็ดีใจที่ทุกคนอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ครับผมอืม
อย่างวันนี้วันพิเศษของ
วันนี้วันเกิดค่ะ
เออ
ครับผม
อายุครบยี่สิบห้าขวบ
นะ
ครับผม
เบญจเพสไหม
ก็ เบญจเพสครับ แต่ก็คิดเสียว่า ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเบญจเพสทั้งประเทศอะครับผม
<laughs>
อย่างน้อยผมก็มีเพื่อนร่วมเบญจเพสเยอะ
ทำใจให้ชิน
ครับ
ครับผม แต่ก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีอะครับผม เรื่องโควิดมันก็ สอง ปีแล้วอะครับ ก็อยากจะ
ครับ
อยากให้มันหายไปแล้วได้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่ ได้เจอคน
อืม
ได้เจอแฟนคลับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ใช้ชีวิตปกติกัน กันสักทีอะครับผม อันนี้คือคำอธิษฐานวันเกิดแล้วกันครับ ใช่ครับผม
อะไรอย่างน้องมีนน้องมีนจะอวยพรอะไรป้าแปนบ้าง
ตอนนี้ก็พอที่แบบ
ก็จริงๆก็อวยพรไปแล้วนิดหน่อยแต่ออกสื่อก็เขินนิดนึงก็ <laughs> ก็ขอให้เอ่อ ขอให้พี่แปนได้ใช้ชีวิต อย่างมีสติ
ครับ
ได้เจอคนดีๆเพื่อนร่วมทางดีๆได้งานดีๆปังๆมีแบบมีคนรักเยอะๆก็เยอะอยู่แล้วแหละแต่ขอให้มีคนรักเยอะๆเยอะๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
อย่างพี่แปนแบบปีเบญจเพสนี้มีแบบเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างอะคะ
มีคนกลัวไหมหรือว่ายังไง
โอ้โฮไม่ ๆ ผมเพิ่ง เพิ่งเบญจเพสได้ เนี่ย วันนี้เองครับ ยังยัง
เริ่มสตาร์ท
ยัง
จริงๆเรากลัวไหมเรากลัวไหมหลายคนก็
มันต้องทำบุญมะ
ก็
จะเจอนู่นนี่นั่น
กังวลครับผม แต่ว่าเราเป็นคนที่เราทำบุญอยู่แล้วอะครับผม
อืม
เราเป็นคนทำบุญกับสัตว์ ทำบุญกับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ไหว้พระอยู่แล้วครับผม แต่ก็มีไปถามคนอื่นว่า เฮ้ย ตอน พี่ ตอนที่พี่ ยี่สิบห้า เป็นอะไรหรือเปล่า
อื ม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ก็ ก็
ก็ก็มีก็
ก็ ก็ก็มี ก็มีนะ
ก็มี
แต่สุดท้ายแล้ว ก็คือเราต้องใช้ชีวิตในความไม่ประมาทอะครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะระมัดระวัง
และใช่ครับ ระมัดระวังตัวเองพอสมควรครับ
อืม
แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันจะเป็นเบญจเพสบางทีก็เป็นเบญจเพสดีรับทรัพย์รับอะไรอย่างเงี้ย
ดี
รู้สึกว่า
สาธุครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุ
ขอโทษขอโทษขอให้เป็นอย่างนั้น
ครับ แต่บางคนก็บอกว่าเบญจเพสตอน ยี่สิบสี่ เราอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้
อืม
เบญจเพสแต่ละคนไม่เท่ากัน อะไรประมาณนี้ครับ
อะไรจริงตอนยี่สิบสี่เรามีอะไรไหมที่
จริงๆเรา
ก่อนหน้าเนี้ย
ก็โควิดไงครับพี่
อ่ะอันนั้นมัน
ทั้งประเทศประเทศ
อันนั้นมันทั้งประเทศลูก
ไม่ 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 ไม่มีอะไรครับผม ก็มีแค่
ยังไม่เจออะไรเนาะ
มีแค่เจ็บ เจ็บใจเรื่องบ้านนิดหน่อยครับผม
อ๋อ
กว่าจะเสร็จอะไรพวกนี้ครับผม
อืมให้ของขวัญอะไรพี่แปน
ให้ไปแล้วครับเขายังไม่ได้แกะเดี๋ยวรอเขาแกะก่อน
กล่องเท่านี้
จริงเหรอจริงเหรอ
กล่องใหญ่มากนะ
อ๋อยังไม่ได้แกะเราเขาแกะ
เอ้ย
ใช่
ไม้ด่างเหรอ
เพิ่งให้เมื่อกี้ไง
ไม่ด่าง
ไม้ด่างเหรอ
กล้วยด่าง
เออ
แต่มั่นใจว่าของขวัญที่ที่เราให้เขาจะชอบ
แน่นอนครับผมผมเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องได้ใช้
เฮ้ย
อืม
ในทุกๆวันนี่
อ๋อ
เหมาะกับเขามากๆผมบอกเลยและบอกอย่างหนึ่งนะครับใบรับประกันอยู่ในกล่องนะ
โอเค
โอ้ยมีไป
แส
<laughs>
แล้ว
ดงว่าเป็นของใช้
ไม่
เออ
ไม้ด่างอันนี้ไม่มี
คือ
ใช้
ไม่ด่าง
รับประกัน
ทำไมมามาบอกงงมาบอกกันตรงนี้ทำไม
คือเราดีล คือเราดีลกันไปแล้วว่า อย่างปีแรกอะเราแกล้งกันไง
อ่า
เออแรกๆพวกเราชอบซื้อของแบบแกล้งกัน
ใช่สุดท้ายแล้วแบบมันไม่ได้ใช้จริง เราก็เลยดีลว่า เฮ้ย ต่อจากเนี้ยเราให้กัน ให้ของกันดี ๆ เถอะ ประมาณนั้นครับ
<laughs>
ใช่ไหม
ผม
ครับ
อันนี้รู้รู้ไหมคะได้บอกไหมว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรเลยเขาเลยซื้อให้
อยากได้อะไร
ไม่ ไม่มีบอกครับผม ไม่มีบอกครับ
ไม่มีอ่ะ
แปลว่าเซอร์ไพรส์เลยอันเนี้ย
แต่รู้ใจกัน
อ๋อไม่รู้ด้วยครับเดาฮะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่ารู้ใจหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูครับ
อืม
ครับ
ผม
จริงๆเหมือนแบบว่ามีทั้งคู่เหมือนเริ่มแบบเปิดตัวว่ามีคนคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวกระแสคู่จิ้นมันจะแบบ drop ลงไปไหมยังไงบ้างตอน
อืมยังไงเดียก็
ผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนน่ะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่า
อืม
เฮ้ย เขาต้องรักเรานะ
อืมเราบังคับใครไม่ได้เนาะ
หรือว่าเขาจะเกลียดเรานะ เขาต้อง เขาจะด่าเรา
อืม
เขาห้ามด่าเรา คือผมว่าด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะอะครับผม
อืม
เราขายความสาธารณะไปอะครับ เราก็ต้องยอมรับ ณ ตรงนั้นว่าโอเค
อืม
มีคนไม่ชอบเราแบบนี้นะ
ใช่
มี แต่ เอ๊ย แต่อีกคนหนึ่งก็โอเค คนหนึ่งชอบ ผม ผมว่ามัน เราต้องปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจอะครับ
สุดสุดท้ายเราเชื่อว่าถ้าแบบคนรอบตัวเราเพื่อนร่วมงานเราโอเคทุกคนโอเคแล้วก็คนที่ยังรักเราชื่นชอบเราในแบบที่เราเป็นเรามันก็ยังมีอยู่แบบนั้นเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่โอเคมากๆแล้วครับ
แต่ขอถามพี่แปนครับความสัมพันธ์ของพี่แปนกับพี่จีน่านี่คือแบบอยู่ในสถานะ
แฟนกับใครนะครับ?
กับพี่จีน่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันแล้วครับผม
เคยคุยกันก่อนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เคยคุยกันอยู่ช่วงหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วครับมานานพอสมควรเลยครับผม
แล้วอย่างนี้ อ๋อแล้วคือตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเลยครับผม
ใช่ ใช่ครับผม ก็เป็นคนรู้จักกันครับ ขอบคุณครับ
วันนั้นซุบซิบอะไรกันจนจบนึกว่าจะถามอะไรเห็นซุบซิบนานมาก
เป็นเป็น Gossip
วันเกิดเขาจะคุย
อ๋อ คุยกันเองขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
คุยกันยาวนึกว่าแบบเฮ้ยต้องมีคำถามอะไรแน่เลย
ได้เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ insert กล้องนี้นะคะ พี่เมย์ค่ะ พี่ครับ insert กล้องนี้นะดูใกล้ๆ insert ค่ะ insert ค่ะ ขอภาพนิ่งนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่ง ขอบคุณครับ ภาพนิ่งกล้องนี้ก่อนนะจ๊ะกล้องนี้นะมีแฟน
มีนมีน